สวัสดีครับ เล่า HIMSANAM กลับมาเจอเจอกันครับ อี พี นี้ยังคงอยู่กับความต่อเนื่องจาก อี พี ที่ผ่านมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของฟุตบอลไทยลีกสามนะครับหรือว่ามังกรฟ้าลีก โดยเฉพาะประเด็นวันนี้ก็คงอยากจะขมวดกันให้เสร็จแล้วนะครับว่ามีประเด็นย่อยอื่นที่น่าสนใจของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสามอะไรกันบ้างนะครับเรื่องแรกครับเรื่องของงบประมาณงบประมาณเนี่ยตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าจะมีเงินสนับสนุนให้แต่ละสโมสรสโมสรละหนึ่งล้านบาท ตัวเลขไม่ได้เยอะเลยนะครับใครทำฟุตบอลก็รู้อยู่แล้วนะครับในหนึ่งฤดูกาลได้เงินมาสนับสนุนหนึ่งล้านบาทแต่ยังดีกว่าที่ไม่ได้นะครับแบ่งจ่ายเป็นสี่งวดแต่เงินอื่นๆไม่น่าจะมีให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเดินทางที่ปกติเคยได้เรื่องของเอ่อการเขียนโครงการให้กับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า FIFA Develop นะครับก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับก็จะมีอีกช่องทางหนึ่ง ลองช่วยกัน กระทุ้งกันหน่อยครับก็คือในส่วนของทางการกีฬาประเทศไทยจากกองทุนพัฒนากีฬาด้วยสาเหตุเพราะว่า ทีมฟุตบอลเนี่ยถือว่าเป็นทีมอาชีพน่าจะเข้าข่ายของการได้รับการสนับสนุนจากพรบกีฬาอาชีพได้ผมไกด์ให้ดูแล้วกันนะครับแต่ละสโมสรลองไปกระทุ้งจากทางการกีฬาแห่งประเทศไทยแต่ละจังหวัดของท่านเองแล้วกันนะครับแต่ในส่วนของการจัดการแข่งขันอื่นๆเรื่องของมาตรฐานของการจัดการแข่งขันทางฝ่ายจัดก็บอกแล้วนะครับว่าแต่ละสโมสรเตรียมรับคู่มือไปได้เลยนะครับคงจะมีการพูดคุยกับทางสบค คงจะมีการพูดคุยกับกรมควบคุมโรคเพื่อออกมาเป็นคู่มือปฏิบัติให้กับแต่ละสโมสรต่างๆตามมาตรฐานที่ใช้ตัวย่อว่า เอส โอ พี นะครับ Standard Operating Procedure นะครับอันนี้ก็คือแต่ละสโมสรเตรียมรับปฏิบัติได้เลยนะครับแล้วต้องเอาไปคุยกับหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่หน่วยงานที่อยู่ในจังหวัดของท่านนะครับส่วนเรื่องของวัคซีนวัคซีนเนี่ยไทยลีกบอกแล้วนะครับว่า ได้แค่ประสาน ที่เหลือ connection พวกพี่แล้วกันนะครับนั่นก็หมายความว่าแต่ละสโมสรคงจะต้องไปใช้ connection เพื่อที่จะรับวัคซีนมาเพื่อจะให้วัคซีนกับนักเตะของท่านนะครับให้ครบโดสนะครับก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเพราะว่าการแข่งขันนั้นเริ่มวันที่สี่กันยา จะมีการตรวจโควิดกันก่อนหน้าสองสัปดาห์และหลังจากนั้นจะมีการตรวจโควิดแต่ละทีมทุกๆเดือนนะครับนี่ก็คือสิ่งที่แต่ละสโมสรต้องช่วยกันนะครับไม่ใช่รอพึ่งแต่ไทยลีกอย่างเดียวเพราะว่าไทยลีกบอกแล้วนะครับว่าไม่ใช่ไม่อยากจัดนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้เราจัดการแข่งขันออกมาได้นะครับส่วนประเด็นย่อยอื่นๆที่น่าสนใจสำหรับไทยลีกสามฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงการเปลี่ยนตัวนักเตะในฤดูกาลหน้านี้ได้ห้าคนแล้วนะครับนั่นก็เท่ากับว่าแต่ละสโมสรที่เป็นทีมเน้นสร้างก็น่าจะได้โอกาสให้กับนักฟุตบอลได้ลงสนามมากขึ้นทีมที่มีเม็ดเงินเยอะมีนักเตะคุณภาพดีก็อาจจะทำให้ทีมมีสมดุลมากขึ้นนะครับส่วนการแข่งขันนั้นจะเริ่มต้นขึ้นอีกไม่นานแฟนบอลอาจจะดูเหงาหน่อยเพราะไม่ได้ไปเข้าไปชมในสนามแต่อย่างน้อยเราก็น่าจะชมผ่านทางออนไลน์จากการถ่ายทอดสดของแต่ละสโมสรวันนี้เรา HIMSANAM ลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ